สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ป้าจ่อยสิพามาเก็บจิหล่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่รู้สึกว่าเห็นแต่แมง เห็นแต่กะปูพี่น้องเอ้ยเนาะ ปู แต่จิหล่อจักอยู่ไสเนาะ น้ำไหลมาพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าจิหล่อหลายเนาะ ป้าจ่อยมายังบ่เห็นจิหล่อจักโตอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำหลายหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ท่วมหมดเลย มีแต่น้ำ แต่บ่เห็นมีจิหล่อพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เห็นมีสักโตเนาะ นี่พี่น้อง เพิ่นกำลังอ้นแบบนี้เนาะ นี่ ก็ มันกำลังอ้นพี่น้อง เฮาเอาเสียมเฮามาขุดเอานี่ได้พี่น้อง อ่ะ เห็นแต่ตีนพี่น้องเอ้ย ใช่แต่บาดนี่ หาแนวกินเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยบาด อึ๊บ พี่น้องเอ้ย นี่ จิหล่อเนาะ ปะ เราก็ไปหาต่อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มันกำลังอ้นพี่น้องเอ้ย อึ๊บ กำลังสิอ้นเป็นควยจะพูจะพูพี่น้อง เฮากะจกเอาเนาะ นี่มันเพิ่นจกเลยพี่น้อง น้ำกำลังมา น้ำกำลังมาหลายใช่ไหมพี่น้องเลยเนาะ ไป เดี๋ยวป้าจ่อยพาไป โอ้ กะปูพี่น้อง ปูเนาะ หลายหลาย นี่พี่น้อง แมงนี่ป้าจ่อยก็เอาคือกันเนาะ แมงจีนายพี่น้อง แมงจีนาย ป้าจ่อยสิจกมาห้องนี้เนาะ น้ำท่วมฮูเพิ่นเลยพี่น้อง น้ำท่วมฮูเลย นี่ ตัวนี้กำลังอ้นใหม่แบบนี้เนาะ นี่พี่น้อง กำลังอ้นใหม่แบบนี้เนาะ นี่พี่น้องเนาะ จิหล่อเพิ่นกำลังอ้นพี่น้อง แบบนี้เนาะ เฮากะจกเอาอันนี้ น้ำท่วมฮูเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่พี่น้องเนาะ จ่อยสิให้เบิ่งขวยแมงจิหล่อพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมฮูเพิ่นแล้ว เพิ่นกำลังอ้นเนาะ นี่ กะสิตื้นๆ นี่พี่น้องเห็นบ่ น่ะ พี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวป้าจ่อยพาไปหาอีกพี่น้อง นี่เฮากะใส่กวดนี่เนาะ กำลังอั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังอั้นนำคันนา นี่พี่น้อง ขวยนี่กะนี่ เดี๋ยวป้าจ่อยให้เบิ่งเนาะ โตมันกะตื้นๆ นะพี่น้อง พอดีเฮาเอาเสียมจิ้มเอานะ โอ้ พอดีเฮาเอาเสียมจิ้มเอาพี่น้องเอ้ย มันกะสิลงบ่เลิกปานใดเนาะ นี่ โอ้ย โตนี้พี่น้องเอ้ย กำลังสิหาขวยเนาะ ก็มา นี่เนาะ ขวยจิหล่อพี่น้อง มาหาเก็บเอาเลยมื้อนี้เนาะ จิหล่อ จิหล่อพี่น้อง น้ำท่วมฮูเพิ่น มันกะบ่ได้เลิกดอกพี่น้อง นี่เนาะ นี่พี่น้องเอ้ย ฮูนี่ นี่ น้ำท่วมฮูเพิ่นแล้วเฮากะหาเก็บเอาพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวเฮาไปเลาะเบิ่งอีกพี่น้องเนาะ แม่นบ่โตนี้ แน่พี่น้อง น้ำเนาะ มันก็ได้ท่วมฮูจิหล่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเลยเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย จ่อยกะย่านมื่น หาเก็บจิหล่อเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ เฮากะหาเบิ่งโตมันอั้นพี่น้อง อ้นแบบว่า อ้นใหม่เนาะ ป้าจ่อยคือสิบ่ไปดอกพี่น้องเอ้ย ทางพู้นเนาะ เบิ่งแน่ น้ำหลายๆ พี่น้อง ป้าจ่อยสิมาทางนี้เนาะ เบิ่ง เกิบป้าจ่อยกะบ่ได้เอาลงมาพี่น้องเอ้ยเนาะ โดดหลกกล้าได้พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ <laughs> หลกกล้าเมื่อยแล้วกะหาเลาะแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย หาเลาะเก็บจิลงจิหล่อไปแล้วบาดนี้ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บจิหล่อนำกันเนาะ มามามาพี่น้อง มาหลิ้นน้ำทะเลน้อยนี่ เดี๋ยวป้าจ่อยสิย่างบิดนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ย่านมื่นโตนนะ บ่เห็นฮอดคะนา นี่พี่น้อง เห็นบ่จิหล่อพี่น้อง นี่เนาะ นี่ น้ำท่วมฮูเพิ่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวป้าจ่อยสิเอาใส่กระปุกก่อน นี่ นี่พี่น้อง เอาก็ใส่นี่ ไป โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่กะปูเนาะ กะปูหลายๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นอั้นใหม่พี่น้อง น้ำกำลังมาเนาะ กำลังท่วมพุ้น ท่วมแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำหลายหลายพี่น้องเอ้ย หมากหอยพี่น้อง เอ้ย บ่แม่น หมากเดื่อเน่า นี่นี่พี่น้อง ไต่อยู่เรียงเรียอยู่นี่ นี่เนาะ กำลังมาพี่น้องเอ้ย น้ำเนาะ น้ำไหลมาแล้ว จิหล่อก็กำลังมา นี่พี่น้อง นี่ นี่ กระจกเอาเลยพี่น้อง เดี๋ยวป้าจ่อยเปิดใส่ นะพี่น้อง นะ ตัวนี้กะ นี่เนาะ เพิ่นกำลังไต่มาพี่น้อง มา น้ำกำลังไหลมา ก็ มดแดงดินครบพี่น้องเอ้ย มดแดงดิน มดแดงดิน ก็ มดแดงดินพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวป้าจ่อยสิเบิ่งตัวนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ น้ำท่วมฮูเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่มดแดงดินหลายหลายพี่น้องเอ้ย ก็ ผู้พี่น้อง เห็นบ่จิหล่อพี่น้อง น้ำท่วมเพิ่นเนาะ แรงแรงแรงพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมแบบนี้เลย เพิ่นเลยไหลมา ก็ มดแดงดินพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องนี่ อ๋อ น่ะ โตบักใหญ่เนาะ อะไรงอมแงมอยู่พี่น้อง น้ำท่วมมันคูฮูเพิ่นเนาะ อุ๊บ พี่นายก็เอาพี่น้อง มันเถื่อเป็นข้างอยู่แถว ก็มันเป็นดินพี่น้องเอ้ย น้ำกำลังมาหลาย ไป เดี๋ยวป้าจ่อยพาเลาะไปพุ้นอีกพี่น้อง โอ้ย น้ำหลายกว่ามื้อเช้านี่พี่น้องเนาะ น้ำหากะมา น่ะ มาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย นี่ จ่อยเอาก่อน โอ้ย มันก็มีอยู่ได้พี่น้อง เฮาก็ค่อยหาไปเนาะ เพิ่นกำลังสิเข้าหาเห็ดควยพี่น้อง โอ้ ดินหมดดิน ไปพี่น้อง เฮาก็สิย่างไปตะกร้าเฮาแล้วบัดนี้เนาะ เดี๋ยวป้าจ่อยสิย่างขึ้นไปเบิ่งตัวนั้นเทิงพุ้น น้ำท่วมฮูจิหล่อพี่น้องเอ้ย หาเก็บจิหล่อเนาะ แต่สร้างแต่มุดดินหลายพี่น้อง มุดดินหลายหลาย นี่พี่น้อง ป้าจ่อยก็ได้ซ้ำ โอ้ย คะน้าขาดพี่น้อง นี่เนาะ นี่มีขวยจิหล่อบ่ บ่มีพี่น้อง มาพี่น้องเอ้ย อ่ะ แมงนี่ก็เอาเนาะ แมงดำๆ นี่ก็เอาคือกันพี่น้อง จ่อยเปิดขวดใส่ก่อน นี่ขวยจิหล่อพี่น้องเอ้ย อึ๊บ อึ๊บ นี่พี่น้อง โอ้ ดินๆ นี่เนาะ แล้วก็จะเปิดขวดใส่ก่อน อึ๊บ นี่พี่น้อง ขวยนี่กันเนาะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง ก้นขี้เพิ่น ปึ๊บ นี่ เอาใส่ โอ้ย อู้ มดในดินหลายพี่น้อง มาพี่น้องเอ้ย เมื่อยหาจิหล่อแล้วก็มาหลกกล้าต่อบาดนี้ เด้อพี่น้อง ตอนเช้าก็กองโก้กองก้อยอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนบ่ายๆ มานี่ก็นั่งแล้วบาดนี้ เจ็บแอวพี่น้อง เก็บจิหล่อก็ไล่หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตื่มกันเนาะ พอป้าจ่อยก็เก็บ จ่อยเห็นน้ำหลายแล้วก็เลยปวดพี่น้อง ท่วมคันแล้วบัดนี้ แม่ป้าจ่อยขึ้นนะ ดำนานี่ป้าจ่อยขี้คร้านอย่างหนึ่งพี่น้อง คร้านไปหลกกล้าเนาะ ดำนี่ได้อยู่พี่น้อง ดำมันมือก็ได้อยู่ นั่งแบบกองก้อกองก้อยบ่ได้พี่น้อง นั่งแจบแล้วแมบขี้ตมไปแบบนี้ละ เจ็บแอว แบบว่าเฮากองว่าซั่น เจ็บแอว กล้าก็บ่ได้ยาวปานใดดอกพี่น้องเนาะ กล้าบ้านทุ่ง น้ำกำลังมาพี่น้อง หลายหลาย ฝนตกทางเหนือ หน้าบ้านบ่เห็นเลย จ่อยหลกกล้าแต่ละปีก็แบบนี้นะพี่น้อง แมบไปทั่วตะกร้าแบบนี้แหละ คันบ่ก็คันอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ที่แบบว่าน้ำมันแบบนี้เนาะ มันก็คันอยู่ แต่ว่ามันจำเป็นเนาะ ต้องแมบไปแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่แมงจีนาย จ่อยก็เอาคือเก่า มาขั่วใส่กับแมงจีหล่อป้าจ่อย มีผู้ลกให้ป้าจ่อยก็สิจ้างอยู่พี่น้องเนาะ จ้างลกกล้า ดำเองพี่น้อง คันลกเมื่อวานนี่นะเป็นกล้าแห้งพี่น้องเนาะ เป็นกล้าแบบว่าบ่มีน้ำ ฝนหากะตกเมื่อคืนนี่พี่น้อง ช่วงนี้ก็สิเห็นป้าจ่อยหน้าดำครื้อพี่น้องเอ้ย แนบน้ำขี้ตมเนาะ ช่วงดำนาก็พาแต่ดำนานะพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่ป้าจ่อยเพิ่นลงมาแต่เช้าพี่น้องเนาะ ป้าจ่อยมาเบิ่ง 9 โมงนี่พี่น้อง มาฮ้องกินข้าวเลย ถุงมือก็ซื้อมาใส่อยู่พี่น้องนะ ถ้าไปใช้มาคือหมุนมัด เป็นแบบว่าอึดอัดพี่น้องเนาะ เตะตมมันออกพี่น้อง ออกเป็นมัด หมาป้าจ่อยก็นอนเฝ้าอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ดำนากันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางนั้นเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิหลกกล้าก่อนเนาะ เอาไปเอามาเตะขี้ตมใส่กล้องเจ้าของอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ ป้าจ่อยก็ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปป้าจ่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้ก็สิพาอยู่แต่ไฮ่แต่นาเด้อ เพราะว่าดำนาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นมื้อแรกเนาะ โดยกล่าวคำว่าสบายดีไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง